ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการ บ้านทองพูนเผ่าพนัส จังหวัดอุบลราชธานี กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประวัติศูนย์ ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการ บ้านทองพูนเผ่าพนัส จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งขณะนั้นใช้ชื่อ ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการ บ้านทองพูนเผ่าพนัส โดยผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคที่ดินจำนวน หนึ่งไร่ สองงาน หกสิบเก้า ตารางวา คือนางทองพูนเผ่าพนัส ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบหก ถนนศรีณรงค์ เพื่อฟื้นฟูและฝึกอบรมอาชีพแก่คนพิการ ปัจจุบันมีว่าที่ร้อยตรีหญิงกีรณาหล่ำเนียม เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการ บ้านทองพูนเผ่าพนัส วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์เรียนรู้และพัฒนาอาชีพ ให้บริการ แสดงผลงานของคนพิการ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่เข้ารับบริการในสถาบัน สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นศูนย์ต้นแบบ พัฒนาทักษะอาชีพคนพิการ สาม ส่งเสริมสนับสนุนเครือข่ายในการจัดสวัสดิการสังคม สี่ ส่งเสริมและพัฒนาสถานที่แสดงผลงานของคนพิการและเครือข่าย โดยศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านทองพูนเผ่าพนัสได้ปฏิบัติภารกิจดังนี้ หนึ่ง ศูนย์บริการคนพิการ จังหวัดอุบลราชธานี สาขาศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการ บ้านทองพูนเผ่าพนัส ให้บริการออกบัตรคนพิการ ต่ออายุบัตร ให้คำปรึกษาจ้างงาน และฝึกอาชีพคนพิการ บริการรับคำขอกู้ยืมเงินสำหรับคนพิการ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคนพิการ สอง การฝึกอาชีพในสถาบัน แบ่งเป็นสองหลักสูตร คือ หนึ่ง หลักสูตร หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง มีการจัดการเรียนการสอนระยะเวลา สิบ เดือน ได้แก่ แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกช่างเสริมสวยและตัดผมชาย เพิ่มทักษะช่างอิเล็กทรอนิกส์ เพิ่มทักษะช่างเสริมสวยและตัดผมชาย เพิ่มทักษะการนวดแผนไทย และเพิ่มทักษะแผนกเครื่องดื่มและขนมไทย โดยในช่วงระหว่างการฝึกอาชีพ ศูนย์ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การดูแลสุขภาพ จัดให้มีการตรวจสุขภาพประจำปี โดยได้รับการสนับสนุนเป็นภาคีเครือข่ายกับศูนย์สุขภาพชุมชนเมือง วัดปทุมมาลัย จัดกิจกรรมออกกำลังกาย สัปดาห์ละ สาม วัน อังคาร พฤหัสบดี และศุกร์ ทำกายบริหาร ฟื้นฟูด้านร่างกาย กิจกรรมพัฒนาศักยภาพคนพิการ เต้นบาสโลป เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรง สร้างความสามัคคีภายในหน่วยงาน ด้านสังคม จัดให้มีกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ตามประเพณีพุทธศาสนา และเทศกาลต่างๆ เช่น จัดกิจกรรมวันลอยกระทง ประดิษฐ์กระทง และประกวดนางนพมาศ แสดงความสามารถ พัฒนาศักยภาพตนเอง และเพื่อให้เรียนรู้วิถีชีวิต เข้าสู่สังคมได้อย่างปกติทั่วไป จัดกิจกรรมนันทนาการ งานแข่งกีฬาสี สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้รับการฝึกอาชีพ และเจ้าหน้าที่ ทัศนศึกษา สร้างเสริมประสบการณ์ จัดให้มีงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สนับสนุนให้หน่วยงานภายนอกเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ เพื่อให้ผู้รับการฝึกอาชีพมีกิจกรรมหลากหลาย สอง หลักสูตรระยะสั้น สามสิบ ชั่วโมง จำนวน หก หลักสูตร ได้แก่ ไส้กรอกอีสาน ปลาส้ม ปลาร้า แซนด์วิชโบราณ สลัดโรล และแหนม เป็นวิทยากรภาคสนามให้ความรู้ในพื้นที่ชุมชนที่มีความต้องการฝึก และสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ มีรายได้เสริม เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ สาม สวัสดิการ จัดบริการด้านปัจจัยสี่ ที่พัก และอาหารสามมื้อ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น บริการด้านรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสมรรถภาพความพิการ โดยนำพาผู้รับการฝึกอาชีพไปพบแพทย์ เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย จิตใจ ตามแพทย์นัด และบริการด้านสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์รายบุคคล พร้อมจัดหางานให้หลังจากจบการฝึกอาชีพ สี่ จำหน่ายกาแฟสด ขนมไทย ร้านกาแฟบ้านทองพูน เมนูแนะนำคือ กาแฟสดทองพูนสไตล์ ขนมไทย ลูกชุบ จีบนก ช่อม่วง ถั่วแปบเสวย เป็นต้น ห้า มีผลิตภัณฑ์คนพิการจำหน่าย ได้แก่ พวงกุญแจลูกปัด จานรองแก้ว กระบอกใส่แก้วน้ำจากลูกปัด กระเป๋า เป็นต้น หก สนับสนุนกับภาคีเครือข่าย ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้รับการฝึกอาชีพ ส่งเสริมให้ความรู้ด้านสิทธิต่างๆของคนพิการ ออกบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ในพื้นที่ห่างไกล โดยการออกให้บริการเพิ่มเติมทักษะผู้รับการฝึกอาชีพ ให้บริการเสริมสวยและตัดผมชาย เป็นต้น พิการเพียงร่างกาย แต่ไม่ไร้ความสามารถ บ้านทองพูนให้โอกาส ช่วยชาติ ช่วยสังคม